ต้าฮวยเฉาก๊วยที่เปิดขายมานานกว่าครึ่งศตวรรษที่มีความคลาสสิกคือน้ำขิงที่ต้มบนเตาอั้งโล่ที่เป็น signature ของย่านนี้ กับร้านเต้าฮวยเฉาก๊วยเฮียมักที่เลื่องลือกันเรื่องของน้ำขิงสูตรโบราณ รสชาติน้ำขิงนั้นไม่เผ็ดร้อนจนเกินไป และมีกลิ่นหอม เพราะว่าเขาต้มจากขิงตากแห้งเท่านั้น ส่วนทีเด็ดของร้านนี้ที่คนชอบมาสั่งก็คือเต้าหวยน้ำขิง เต้าหวยนั้นมีเนื้อที่เนียนนุ่มละมุนละลายในปาก แถมเวลากินนั้นได้ความกรุบกรอบของปาท่องโก๋ถ้าได้กินตอนเช้าๆก็คงจะดี อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเฉาก๊วยของร้านนี้เขามีทั้งแบบร้อนและแบบเย็น ถ้าสั่งแบบร้อนเขาจะใส่มาในน้ำขิง ส่วนตัวแบบเย็นก็จะใส่น้ำเชื่อมและน้ำแข็งเย็นชื่นใจชื่นใจ ขอบอกว่าตัวเนื้อเฉาก๊วยนั้นมีความหนึบหนับเสิร์ฟมาแบบชิ้นใหญ่ๆ แต่ถ้าใครที่สองใจนะก็สั่งไปเลยหยินหยางจะได้เต้าหวยและเฉาก๊วย มีให้เลือกทั้งสองแบบก็คือทั้งแบบร้อนและแบบเย็นกินให้ฟินๆกันเลย ใครจะมาร้านเฮียมาร์คร้านในตำนานที่เปิดมานานกว่า 60 ปี แวะมาได้ที่ซอยท่าข้าม ข้างๆโรงเรียนราชินี ถ้าอยากกินของอร่อยต้องตามมากินดู